มันจะเป็นคล้ายๆแพลตินัมนะมันจะเป็นสีออกเหมือนกับเงินบวกกับดำๆก็เลยเป็นเทาๆอันนี้คือเกรดไม่ได้สูงนะ ที่ผมจับอยู่นี่แค่ 3A นะถ้า 5A นี่จะแบบเต็มไปทั้งเม็ดเลยนะครับ มันจะต่างกับไหมเงิน แล้วก็ต่างกับไหมทอง มันไม่ใช่ไหมทองนะไหมทองไหมนาคไหมจักรพรรดิ ทองนาคจักรพรรดิแล้วก็ไหมเศรษฐีมันจะเป็นสีน้ำตาลสีส้มแล้วก็สีทองแล้วก็ออกสีเหลืองทั้งหมดเนี้ยจะเป็นแร่ตระกูลเดียวกันคือแร่ตระกูลเกอร์ไทต์แล้วก็ตระกูลอะไรนะเฮมาไทต์นะครับ ส่วนแพลตินัมเนี่ย ตัวข้างในมันที่เป็นสีแพลตินัมเนี่ย จะเป็น แร่ที่ชื่อว่าบรุกไกต์บรุกไกต์คือเขียนอย่างนี้นะครับ BROOKITE ลายมือผมจะไม่ค่อย ชัดเท่าไหร่บรุกไกต์ เพราะฉะนั้นมันก็คือแร่บรุกไกต์ที่อยู่ใน clear quartz ใสๆนะครับ เกรดนี้ก็เกรดแค่ 3A ไม่สวยเท่าไหร่ก็ยัง 30,000 กว่ามันแพงมากคือหลังๆเนี่ย ตระกูลอะไรที่มันหายากๆจะแพงมากแต่ว่าคุณสมบัติมันก็สมเหตุสมผลของมันอยู่นอกจากมันจะหายากแล้ว แร่บรุกไกต์เป็นแร่ที่กระตุ้นจักระที่6และ7ได้ดีที่สุด ในบรรดาหินทั้งหมด คือมันจะมีหินที่กระตุ้นจักระ6 7ได้ดีมากๆอยู่ไม่กี่ตัวตัวหนึ่งก็คือบรุกไกต์แล้วก็ตัวหนึ่งก็คือ เฮอร์เดอไรต์เฮอร์เดอไรต์ผมมีขายทั้งคู่แต่ว่าบางทีเฮอร์เดอไรต์ก็ขาดตลาดก็หมดบ้างอะไรบ้าง แล้วก็ทั้งบรุกไกต์และเฮอร์เดอไรต์เนี่ย ไม่ใช่หินก้อนใหญ่เป็นหินที่ผลึกเล็กๆบางทีเท่านิ้วก้อยเนี่ยส่วนบรุกไกต์นี่ไม่เท่านิ้วก้อยนะครับประมาณ1 คูณ 1 เซนราคาก้อนละ1,000 กว่าบาท1 คูณ 1 เซนนะแล้วแบนๆด้วยนะ1เขาจะตัดเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมมานะ เหมือนกับ บอกไม่ถูกเหมือนกับถ่านไฟดำๆหารูปให้ดูบรุกไกต์ ถ้าเป็นเกรดที่ไม่ค่อยสวยจะเป็นดำๆถ้าเป็นเกรดที่แบบอัญมณีจะเป็นสีน้ำตาลใสๆบรุกไกต์บรุกไกต์ นี่คือบรุกไกต์ พวกเนี้ย หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ บางๆอย่างเงี้ยแต่ถ้ามันเป็นหินเกรดที่เป็น ที่ว่าผมว่า1 คูณ 1 เซนก็จะบานดำๆประมาณนี้ 1ประมาณดำๆอย่างเงี้ย แล้วราคาแพงมาก แล้วหายากมาก ไม่ใช่จะหาได้ง่ายๆแล้วมันไปอยู่ในไหมแพลตินัมอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือเกรดสวยจะเต็มไปหมดเลยทั้งเม็ดนะครับราคาหลักหมื่นอัพอยู่แล้วอันนี้สมัยก่อนเวลาคนอินเทอร์เน็ตมันจะยังเป็นราคาเก่าของเขาอยู่ ก็ราคาเนี่ยเส้นนี้ก็แค่40,000 กว่าบาทคนไทยขายด้วยนะครับ ไม่ใช่คนไทยต่างประเทศขายแต่ว่าอันนี้คือราคาเก่าเขา ราคาของปีนี้ไม่รู้เท่าไหร่อย่างเนี้ยอย่างบลุกไกเนี่ยที่ผมว่า1 คูณ 1 เซนจะประมาณเนี้ยดำๆเหมือนถ่านๆแต่ว่าแข็งๆหน่อย หายากพลังงานจี๊ดจ๊าดมากนะครับ แล้วก็ มันช่วยเรื่อง1เคลียร์จักระบนๆของเราจักระ6กับจักระ6 7 8จักระเรามี12จักระนะมันจะเคลียร์จักระบนๆตั้งแต่6ขึ้นไปให้หมดเลยแค่กำไว้ในมือนะครับสนามพลังงานของเราจะถูกอัปเกรดยกระดับขึ้นเป็นสนามพลังงานที่มีพลังงานสูง สิ่งที่มีพลังงานต่ำๆที่กำลังแทรกอยู่แฝงอยู่ในออร่าเราจะถูกเคลียร์ไปหมดรูปธรรมชีวิตชั้นต่ำทางพลังงานหนอนทิพย์กาฝากทิพย์อะไรพวกเนี้ยเวลาเจอหินพลังงานสูงอย่าง brookite อย่าง moldavite อย่าง Libyan goethite หรืออย่าง Herkimer diamond พวกเนี้ยจะอยู่ยากหรือไม่ก็หลุดไปเลยอยู่ไม่ได้นะครับไม่ต้องห่วงเรื่องพวกคุณไสยมนต์ดำอะไรก็ออกแนวเดียวกันบางตัวที่แบบพลังไม่แกร่งพอก็ออกไปเลยอยู่ไม่ได้ซูกิไลก็เหมือนกันครับเคลียร์ไปเลยนะครับแล้วก็กระตุ้นตาที่3อย่างแรงที่ผมบอกไปแล้วช่วยเรื่องพัฒนาการทางจิตแล้วก็ทำให้เรามีความไวต่อการรับรู้พลังงานของมิติสูงๆได้ดีมากขึ้นนะครับ อย่างอะไรเลยเราทำสมาธิช่วยเรื่องสมาธิด้วยนะช่วยเรื่องสมาธิด้วยแล้วก็เป็นหินแห่งการ ascension หินแห่งการเลื่อนระดับขึ้นก็คือว่า ช่วยในกระบวนการยกระดับจิตของเราเข้าสู่มิติที่5เพื่อให้เราเข้าสู่การตื่นรู้อย่างแท้จริงอยู่แล้วนะครับตัวเนี้ยมันจะเป็นสีแพลตตินัมอย่างนี้นะครับเวลามันจะเป็นแค่ครึ่งลูกไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็จะเป็นพิเศษของมันหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ มันไม่ใช่ตระกูลไหมทองนะแล้วก็ต่อนะ ช่วยให้เราสื่อสารข้ามมิติได้ง่ายขึ้น กับ Higher Self เรากับทวยเทพผู้นำทางกับ ต่างดาวต่างมิติอะไรพวกนี้ได้ดีขึ้นแล้วก็ช่วยกระตุ้นพลังกุณฑลินีด้วยเห็นไหมกุณฑลินีคือจักระที่1นะ บุ๊กไกนี่ก็คือช่วยกระตุ้นตั้งแต่จักระ1ยันจักระที่นู่นเลย6 7 8เลยนะครับ ช่วยเชื่อมประสานโลกความเป็นจริงทางกายภาพและทางจิตวิญญาณของเราเข้าด้วยกัน แล้วก็ ช่วย enhance psychic ability ก็คือเรื่องหูทิพตาทิพการหยั่งรู้ใจคนได้นู่นนี่นั่น การเคลื่อนการอะไรนะการยกของด้วยพลังจิตการเคลื่อนย้ายสิ่งของด้วยพลังจิตอะไรพวกเนี้ยบางคนก็จะมีความสามารถตรงนั้นนะก็ไม่ใช่เรื่องแปลก เวลาใช้หินเหล่านี้มันจะไปส่งเสริมศักยภาพตรงนั้นของเขานะครับ แล้วก็ ส่งเสริมการสร้าง light body คือเวลา จิตสำนึกเรายกระดับขึ้นมากๆแล้วเนี่ย กายเนื้อเราก็ต้องเปลี่ยนตามไปด้วยแล้วสิ่งที่จะ เปลี่ยนตามไปด้วยนอกจากกายเนื้อจะเป็นกายทิพย์แล้วก็มีกายหนึ่งที่ไม่ใช่กายเนื้อแล้วก็ไม่ใช่กายทิพย์แต่เป็นกายแห่งแสงสว่างที่จะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะเข้าไปอยู่ในมิติที่5ได้มิติที่5คือมิติที่เหนือกาลเวลาและช่องว่างเป็นมิติที่แบบเลยมิติของทวยเทพของสวรรค์ไปอีกนะ พวกสวรรค์พวกทวยเทพก็ยังอยู่ในมิติที่4นะครับหมายถึงว่า ในความหมายของศาสนาเรานะที่แบบเทพต่างๆพรหมต่างๆนี่อยู่ในมิติที่4อยู่เลยแต่เราจะอัพขึ้นไปถึงระดับมิติที่5เพราะฉะนั้นกายที่ใช้มันจะไม่ใช่กายพวกนั้นจะไม่ใช่กายทิพย์ธรรมดาแล้วจะเป็นกายแสงสว่าง
หมอมากค่ะ
อะไรนะ
ลายมือคุณหมอมากค่ะลายมือ คุณมีกี่ถาม
ตอนนี้เราลองมาเบรกทำสมาธิกับตัวนี้สักแป๊บหนึ่งก่อนนะเอาเส้นนี้แหละ ดูซิว่าใครจะสัมผัสเราได้ไหม ผมว่ามันพลังงานดีอยู่นะ แม้ว่าจะไม่เกรดท็อปก็ตาม ลองเพ่งดูนะ โล่งเวลาเราหายใจโล่งแปลว่าหินมันไปกระตุ้นอะไรบางอย่างให้กลไกในร่างกายเนื้อเรา มันอยากจะ ดึงออกซิเจนเข้าไปได้มากขึ้นเพื่อที่จะปรับสมดุลมันเพราะว่ากระบวนการหายใจเนี่ยคือกระบวนการปรับสมดุลของร่างกายเนื้อ บางทีเราเครียดๆอยู่เรามองหินปุ๊บแม้กระทั่งหินที่เราใส่ในมือเหมือนกันถ้าเราเครียดๆอยู่แล้วนะทำงานนึกอะไรไม่ออกอ่ะก้มดูหินเล่นวะในมือตัวเองนี่แหละอะไรเงี้ยในแขนตัวเองเนี่ยแล้วมันก็จะรู้สึก หายใจโล่งผ่อนคลายออกมานั่นแหละคือกลไกการทำงานเวลาเราคอนเน็กกับหินปั๊บด้วยความคิดปั๊บเนี่ยด้วยความรู้สึกปั๊บเนี่ยมันมาแล้วมันก็กระตุ้นอะไรบางอย่างให้เรา เกิดการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพให้เราเห็นชัดๆอย่างเช่น ลมหายใจเปลี่ยน สูดอากาศเข้ามากขึ้นสูดออกซิเจนเข้ามากขึ้นแล้วเราก็จะรู้สึกผ่อนคลาย relax แล้วก็ อยู่ในโหมด receptive มากขึ้นผมหัน หาแสงสว่างที่พอดีนะเนี่ยเพราะว่าเหมือนกับว่า ตรงไหนมันก็ยัง เหมือนจะไม่โฟกัสให้ผม เอาตรงนี้ก็แล้วกันเนาะ
แล้วเขาม่วง
แป๊บหนึ่งนะครับขอเบรกทำสมาธิประมาณสัก3 นาที ลองดูซิว่า ใครรู้สึกถึงอะไรได้บ้างไหม โอ้ขนลุกถึงท้ายทอยนะครับมันจะลุกมาตั้งแต่บั้นเอวนะครับจนถึงท้ายทอย เวลาจับหินจะเป็นอย่างนี้นะครับถ้าหินมีพลังงานดีๆเราจะสัมผัสได้ไม่ยากนะครับในกรณีที่เรา มีความเซนซิทีฟระดับหนึ่งแล้วนะ แต่ว่าไม่ว่าตอนนี้เราจะรู้สึกหรือไม่ก็ตามอนาคตใส่หินไปเถอะใส่ไปเรื่อยๆ ร่างกายเราทั้งกายหยาบและกายทิพย์มันจะถูกปรับเองอัตโนมัติหินนี่แหละจะปรับเราโดยที่เราไม่รู้ตัวหรอก ไม่ใช่ว่าเราใส่หินวันเดียวไม่เห็นรู้สึกอะไรเลย มันจะคล้ายๆกับว่าเราไปฟิตเนสนะครับไปออกกำลังกาย ออกกำลังกายวันแรกเสร็จเหนื่อยไม่เห็นมีกล้ามขึ้นเลยวันที่สองก็ไม่เห็นขึ้นเลยแต่ว่านู่นแหละอาทิตย์หนึ่งผ่านไปหรือ2 อาทิตย์ผ่านไปเอ้าเริ่มมีกล้ามแล้วเริ่มนู่นนี่นั่นแล้วก็จะเห็นเองคล้ายๆอย่างนั้นเลยนะใส่หินไปทุกวันทุกวันเนี่ยไม่เห็นรู้สึกอะไรเลยอย่างเงี้ยแต่พอสักเดือนหนึ่งผ่านไปหรือหลายเดือนผ่านไปกลับมาดูอีกทีหนึ่งเอ้า เริ่มรู้สึกถึงอะไรบางอย่างได้แล้วอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค รู้สึกใจสงบคุณแอดบอกนะครับ หลังชาหลังหัวชาคุณมิยุกิยาบอกนะครับจะประมาณนั้นแหละ มันแปลกดีเนาะเนี่ยจ้องเป็นเม็ดๆก็ได้นะเม็ดไหนที่มัน แพลตินัมเยอะๆจ้องเม็ดนั้น
อันนั้นแผนซีเดียมไหม
เม็ดนี้ดีกว่า เม็ดนี้นะครับแพลตตินัมเยอะนะครับ
อยากได้เป็นแหวนมาร้อยแหวน
เม็ดนี้นะครับจะแพลตตินัมเยอะหน่อยนะครับ โอ้อันนี้สวยแปลกดี โอเคนะครับ โล่งไปอีกเปาะหนึ่ง ขอบคุณแพลตตินัมเส้นนี้นะครับ